สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ขาองค์แรกหนูก็จะเดิมเป็นภาพเป็นกรอบอย่างนี้นะคะพี่หนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่หนูได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาดูความเก่าค่ะนะคะพี่อยากย่ยังอยู่นะคะพี่นะคะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขด้านบนจะมีหลวงปู่สุขอยู่3องค์นะคะพี่1องค์2องค์แล้วก็3องค์อย่างนี้นะคะพี่เดี๋ยวปรับกล้องให้แป๊บนึงนะคะ นะคะพี่ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยกพระเล็กออกก่อน ยกพระเล็กออกก่อนจะได้ดูกันชัดๆค่ะพี่ จะได้ดูกันชัดๆนะคะเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่เป็นภาพถ่ายตั้งแบบนี้นะเป็นตั้งแบบนี้นะคะพี่ขาเป็นแบบตั้งแบบนี้ค่ะพี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ดูความเก่าค่ะพี่ความเก่านะคะพี่ขาดูหยักใยค่ะพี่เต็มเลยค่ะพี่นะคะดูหยักใยนะคะพี่ดูเห็นเนี่ยปิวปิวพิวพิวเลยค่ะพี่นะคะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขนะคะพี่เป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขค่ะพี่ขานะคะบานนี้ขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะพี่บานนี้หนูขอไปที่ 1,000 บาทค่ะพี่ขานะคะสภาพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สภาพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะบานนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ดูความเก่านะคะพี่อยากย้ายแมงมุมเต็มเลยค่ะขี้ฝุ่นขี้เต็มเลยค่ะพี่นะคะหนูไม่ได้ปัดออกค่ะพี่หนูได้มาแบบนี้สภาพนี้ก็รีบเอามาไลฟ์เลยค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัด add ไลน์ได้ค่ะพี่ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขนะคะพี่ ด้านบนจะมีหลวงปู่สุขอยู่3องค์นะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาโอเคนะคะไปดูองค์อื่นกันต่อกันเลยค่ะ ให้ดูคร่าวๆนะคะพี่ไม่ชัด add ไลน์เลยค่ะ add ไลน์ได้นะคะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะพี่มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาถามมาเล่มใหญ่ไหมใหญ่ค่ะพี่ขาแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะพี่นะคะขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาน่าจะทำมาจากกระดูกงามช้างนะคะพี่กระดูกนะคะพี่ไม่ใช่งานะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า มาค่ะพี่มาดูกันที่องค์เล็กๆเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึงโอเคจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อพีนะนะคะพี่นะคะ ใช่หลวงพ่อพีนะไหม มีปลายตะกรุดอยู่2ดอกตรงเนี้ย เนี่ยมี2ดอก นะคะ มีรอยจานมีตาเพชรค่ะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขาหนูจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรหนูลืมชื่อ เนี่ยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ชะมดใช่ไหมคะพี่ชะมดหลวงพ่อพี่นะใช่ไหม ลืมค่ะพี่ไล่ทุกทีก็ลืมทุกทีค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาชะมดหลวงพ่อพี่นะค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงปู่หมุนนะคะพี่นะคะเป็นหลวงปู่หมุนอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่หลวงปู่หมุนนี้หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นชุดอย่างนี้ข้างบนเป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดพันเชือกเก่าๆนะคะพี่ขาในอีกฝั่งนึงเป็นก้นหอยหรือเปล่าไม่รู้อีกฝั่งก็เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนนะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาค่ะแต่เป็นข้อมือนะคะพี่เป็นสร้อยประคำข้อมือนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่สร้อยประคำข้อมือนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นของปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมข้อมือนะคะพี่ข้อมือนะคะพี่ขา 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะ เป็นข้อมือนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูเองได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเส้นนี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะ จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แล้วก็มีเป็นภาพหลวงพ่อเดิมถ้าไม่ชัดพี่แอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่อันนี้เป็นข้อมือนะคะแล้วก็เป็นตะกรุดเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นขั้นๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่900 บาทปลายทาง50 บาทจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาได้มาใหม่อีกแล้วนะจ๊ะเป็นของหลวงปู่สุขค่ะพี่เป็นของหลวงปู่สุขเป็นสร้อยอย่างนี้นะคะเป็นสร้อยอย่างนี้นะคะพี่ขาชุดนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะสร้อยนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นสร้อยหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนที่โทรมาถามวันนั้นวันนี้มาอีกแล้วนะคะพี่โทรมาได้ค่ะพี่นะคะขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสร้อยหลวงปู่สุขจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนพี่รอดนะคะ ไม่ใช่แหวนนะคะ พี่หนูว่าเขาน่าจะใส่ข้อแขนมากกว่าค่ะพี่ เป็นใส่ช่วงแขนมากกว่าค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่นะคะ ข้อแขนนี้นะคะ พี่ขาเป็น ข้อแขนพี่รอดนะคะ พี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัด <coughs> แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ พี่ขานะคะ เป็นข้อแขนพี่รอดนะคะ พี่ 1,000 บาทปลายทาง 50 บาทเลยจ้ะพี่ขา ส่วนองค์นี้นะคะ พี่เป็นสร้อยของหลวงพ่อพินะ ทำมาจากกระดูกนะคะ พี่คุณลุงเขาบอกมาว่าทำมาจากกระดูกนะคะ พี่ตัวหนูเองอะค่ะ พี่บอกตรงๆเลยหนูก็ดูไม่เป็นหรอกค่ะ พี่อาศัยถามเขาถามเจ้าของเก่าเขา พอเขาถามปุ๊บหนูก็จะได้เอามาพูดในไลฟ์ถูกค่ะ พี่อาศัยถามเขาจริง ๆนะคะเนี่ยค่ะ เป็นสร้อยอย่างนี้นะคะ พี่เป็นสร้อยอย่างนี้นะคะ พี่เป็นของหลวงพ่อพินะนะคะ เส้นนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะพี่ เส้นนี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่นะคะ จะมีเม็ดเพชรแดงๆนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพอย่างที่เห็นกันเลยนะคะ ถ้าพี่ไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาหาหนูได้ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อพี่นะนะคะ พี่ขาขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขาพร้อมโอน 1,200 บาทถ้วนค่ะพี่นะคะ เป็นสร้อยของหลวงพ่อพี่นะจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ค่ะจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นประหลัดขิกค่ะพี่จะน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วละค่ะพี่ประหลัดขิกเนื้อตะกั่วอันนี้นะคะ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะพี่ค่ะประหลัดขิกเนื้อตะกั่วจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อไหนนะคะพี่600 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเบี้ยแก้เก่าๆค่ะพี่ขาเบี้ยแก้หลวงปู่รอดหลวงปู่รอดวัดนายโรงนะคะ พี่นะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะเบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะพี่ กิ่งปู่ทิมนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะ กิ่งปู่ทิมนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนค่ะ พี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะเป็นพระหน้าปก พร้อมตะกรุดเล็กๆประมาณ4ดอก5ดอก อันนี้รวม5ดอก อันนี้เล็กๆนี่หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ พี่เป็นจุดๆๆเนี่ยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเหมือนกันค่ะพี่แต่ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาแล้วก็มีเม็ดเม็ดทองทองอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินลงยานะคะเป็นเนื้อเงินลงยาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะพี่ชุดเก่าเอามาก็ปิดหมดแล้วนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงโทรกันเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นดาวหลวงพ่อพินะดาวนี้ขอไว้ที่6ไม่ใช่ดาวค่ะพี่ขอโทษค่ะตาค่ะตาหลวงพ่อพินะขอไว้ที่600บาทค่ะหนูขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันด้านหน้าจะมีตะกรุดหลายๆดอกค่ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่เนี่ยค่ะปิดตาหลังแบบ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ยันละค่ะเขียนไว้2 4อะไรเนี่ย2493หรือว่าอะไรนี่หนูก็อ่านไม่ถูกกับพี่นะคะ แล้วก็เขียนตัวรอแล้วก็ขีด5อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญปู่ไข่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทค่ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อวนเป็นเหรียญหลวงพ่อไป เหรียญพ่อไปนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่เหรียญพ่อไปขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่ด้านหลังมียันนะอันนี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่500บาทปลายทาง50บาทค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อกันพ่อกันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาจะเขียนว่าที่ระลึกนะคะพี่2569ค่ะพี่นะคะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็น25ศตวรรษจ้ะ25ศตวรรษนี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะพี่25ศตวรรษขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเขียนว่ากิ่งบวรอันนี้เป็นก้นถ้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่รู้ว่าเป็นพระกิ่งบวรนะคะพี่นะคะ นะคะจะมีเลข7ตามนี้ค่ะพี่นะ77แล้วก็2ตามภาพนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่กิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะตรงหน้าผากจะมีรอย เหมือนแปะอะไรทองๆค่ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะค่ะพี่เหรียญปู่โต๊ะนี่ขอไว้ที่1,000บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่ขาสีเหลืองอร่ามงามตาค่ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นพระพรหมค่ะพี่พระพรหมนี้นะคะ พี่ขาเป็นเนื้อเงินเนาะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่เจ้าของบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะคะ พี่หนูเองก็ดูไม่เป็นดูกันเอาเองนะคะ พี่ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่พระพรหมนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอถักเชือกข้างๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ซุ้มกอองค์นี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัดยังไงรบกวนแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขา EP นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ